แกต้องไปมองอย่างนี้นะ เออเนี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว นาข้าวเขาสวยเว้ย โอ้ ข้าวเขางาม เขียวขจี ดีจังเลย เราจะมาหว่านปุ๋ยกันครับวันนี้ นี่คนงานมารอแล้ว โอ้โห งามดีจริงๆ ข้าวสวยดี เขียวดีจังเลย ครับ ติดตามพร้อมๆ กันเลยครับ วันนี้มาเที่ยวดูเขาหว่านปุ๋ยนาข้าวกันนะครับ
พ่อดีจังเลยวะ
สาม สวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คน วันนี้มาทำอะไรกันครับ
หว่านปุ๋ยครับ
หว่านปุ๋ย
นู่นๆ ถ่าย
อ๋อ ไปนู่นนะนะ เออ
เดินหัวหน้าทีม เดินหัวหน้าทีม
หน่อย นู่นถ่ายหน่อย
ไม่เป็นไรครับเนาะ อ๋อ วันนี้จะมาถ่าไอ้อะไรนะ หว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ยพื้นเนี่ย
ข้าวเนี่ย
อ๋อ ด้านเนี้ยนะ อ๋อ นี่ทั้งหมดเลย โอ้โห ข้าวสวย สวยงามมากเลยครับ
สวยนะ
หว่านปุ๋ย
อาจะมาอะไรถอนหญ้า เขาบอกไม่ต้องถอนแล้ว นู่นไปถอนอีดี
ถอนอีดี หญ้าดิ ใช่ ใช่
ก็
ไม่ต้องไปถอนแล้ว ถอนไปเหยียบข้าวเปล่า ข้าวมัน
เดี๋ยวจะดู ดูหว่านปุ๋ย ไม่ใช่ของน้าแพงป่ะ เฮ้ย ของไอ้ติ๊ก
อ๋อ คุณพี่เป็นเจ้าของนาใช่ไหมครับ
จ้ะ
วัยเกษียณ วัยเกษียณมาทำนา เดียวไม่เท่าไหร่หรอก
ขับเร็วก็ล่วงมันล่วงกันได้
น้ำอยู่ไม่ได้
ไม่เคยอยู่
อยู่คณะมีตลอด
แต่น้ำมีเพราะเราเปิดตลอด
ก็มีตลอด
ก่อนมันไม่มีบ้านตอนนี้มีบ้านผมงง
หมดแล้วเนี่ยกับหมูเนี่ย เฮียโนดเนี่ย
เนี่ยนะเขียวๆนะ
เที่ยวไว้
ก่อนเป็นป่า
ก็เดินดูไกลจังนะ
ข้าวไป เอาไปเกียนเนี่ย
ผมจะเลี้ยงเมื่อวาน
เดี๋ยวกินของผมนี่เก้าหัว เนี่ยขายเนี่ย ไก่เก้าตัวเราเก้าขวดไก่เยี่ย900
เฮ้ยรีบบอกพอเร็วๆเลยพี่
ปุ๋ยไหลเนี่ย อยู่อะ
ใช้ แผงโซล่า ได้น้ำขึ้นมาจากบ่อบาดาล มาทำนากัน ลักษณะแบบนี้แหละครับ ล็อกกุญแจ ไม่สามารถที่จะเปิดดูได้ ดูข้างนอกนะ เขาล็อกกุญแจอันนี้คือเป็นไอ้ ที่ control ของเขานะพวก control เรื่องไฟฟ้านะ น้ำออกมาจากนี่ น้ำพุ่งจุดเลยแหละ แต่ทีนี้เขาปิดไว้เขาไม่เปิด ท้องฟ้ามัน เนี่ยมืดครึ้มเลย นู่น ไปดูสมัยโบราณ สมัยโบราณที่เขา ดึงน้ำขึ้นมาทำนา นี่ คือสมัยโบราณ ลึกไหมล่ะ มองไม่เห็น นาเขาสวยเนาะ ข้าวปลาอาหาร บรรยากาศไม่ค่อยดีวันนี้มืด ครึ้มหน่อย หว่านปุ๋ย กลับแล้วเหรอ ไม่ถึง 10 นาที ปุ๋ยห้ากระสอบ เสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว ปะ กลับบ้าน ฝนจะตกแล้วครับ
แค่ไหนเลย ตาเดียวเลยเหรอ ตาเดียวเลย
ครับ ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝนตกแล้ว ไปกลับบ้าน จบเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยติดตามตาชา กดไลค์กดแชร์ให้ตาชาด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ตาชานะครับ ตาชาขายขนมถ้วย อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับที่ติดตามชม วันนี้สวัสดีครับ